วิถีชีวิตของคนไทยผูกพันกับสายน้ำมาโดยตลอด ประเพณีการแข่งขันเรือยาว มักจะเกิดขึ้นในเทศกาลออกพรรษา เมื่อหลังเสร็จพิธีการทางศาสนาแล้ว ลงท้ายด้วยการแข่งขันเรือยาวของชาวบ้าน
เวลาไปไม่เท่าไหร่ต่างคนต่างไปเวลากลับมันจะกลับพร้อมกันเพราะทำบุญเลิกก็เกิดแนวคิดอีกกลับใครจะถึงบ้านก่อนกันคุ้มนั้นก่อนกันคุ้มนี้ก่อนกันก็พายแข่งกัน
เพิ่มความสนุกสนานของการแข่งขันด้วยการพากย์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่เรียกรอยยิ้มและสีสัน จนเป็นเสน่ห์ของทุกที่ที่มีการแข่งขันเรือยาว อีกหนึ่งเวทีการประชันใหม่ไทยเบฟไทยทาเลนต์นักพากย์เรือยาวรุ่นจิ๋วปีที่ 7
เรามีแนวทางในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยในหลายๆเรื่องนะครับ เรื่องการพากย์กีฬาเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆ โดยเฉพาะการพากย์เรือยาวเนี่ย มันเป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับที่ทำกันมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ เราก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราจะพัฒนานักพากย์เนี่ยน่าจะพัฒนาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เราก็เลยเริ่มโครงการเราคัดเด็กจากหลาย ๆ ที่ทั่วประเทศนะครับ เข้ามาแข่งขันกัน เราก็ได้น้องๆที่เข้าในรอบสุดท้ายเนี่ย 16 คนนะครับ เราก็คาดหวังว่าน้องๆทุกคนนะครับเข้ามาอยู่ในโครงการเนี่ยคงจะเติบโต แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเป็นนักพากย์เรือยาวเนี่ยมันกระจายไปทั่วประเทศจริง ๆ แล้วก็นำพาน้องๆไปสู่ความสำเร็จในอนาคตต่อไปนะครับ
ไทยเบฟเรายังคงสนับสนุนและสานต่อคุณค่าทางวัฒนธรรม ประเพณีการแข่งเรือยาวให้อยู่คู่กับสังคมไทย และสร้างสรรค์ประสบการณ์ ให้น้องๆ ได้พัฒนาทักษะการพากย์เรือยาว สู่การเป็นนักพากย์มืออาชีพต่อไปอย่างยั่งยืน ไทยเบฟร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน